ขอสวัสดีชาว Aczit ที วี ทุกคนอีกครั้งอย่างเป็นทางการครับ วันนี้เรามีการปรับปรุงเรื่องไมโครโฟนเรียบร้อยนะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ แจ้งเข้ามาในช่องทางส่วนตัวของ ไลน์ at Aczit นะครับ บอกว่าสถานที่ถ่ายทำใหม่เสียงก้องจังเลยอ่ะผมก็ปรับปรุงให้แล้วนะครับ เป็นการลงทุนเพื่อ เอฟ ซี ทุกๆ คน หรือว่าคนที่ติดตาม Aczit ที วี มาตลอด อันนี้ก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับ แล้วก็ยอดวิวที่สูงขึ้นในแต่ละคลิป แล้วก็มีการดูอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะคลิปที่ผมลงส่วนมากมันจะเป็นคลิปความรู้ เวลาคุณติดปัญหาอะไรตรงไหน คุณสามารถ search เข้าไปในได้ YouTube เหมือนใน Google เลย ถ้าเจอหน้าผมคุณก็จะเจอคำตอบในเรื่องที่ผมพูดไว้ วันนี้เหมือนชื่อคลิปที่ผมบอกไว้เลยครับ สินค้าหมวดไหนที่มีแววเจ๊งมากที่สุดดีกว่าครับ เป็นหมวดหมู่นะครับที่ขายใน Amazon ส่วนมากครับเวลาผมรับ consult หรือรับเป็นที่ปรึกษาให้แต่ละคนเนี่ย ผมก็จะถามคนเขาก่อนว่า หรือว่าจะถามคนที่เข้ามารับบริการก่อนว่า มีความสนใจในสินค้าหมวดไหนไหม มีความสนใจหรือมีความรู้ที่ดีในตัวสินค้าไหนไหม ก็จะถามถ้าสมมุติโอเค ผมมองโอกาสตามประสบการณ์ เห็นว่ามันพอจะเป็นไปได้ หรือว่าเห็นว่ามันมันจะทำกำไรได้ในอนาคตและสามารถยั่งยืนได้ต่อเนื่องไป ผมก็จะรับเป็นที่ปรึกษานะครับ แต่ถ้าสินค้าหมวดนี้เข้ามาปรึกษาแล้วตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เอง ตัวเองไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเอง ยังจะต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนอยู่ ผมก็จะไม่รับเลยนะครับ สินค้าหมวดนั้นคือหมวด อิเล็กทรอนิกส์ครับ อ่า นี่คือสินค้าที่มีแววเจ๊งมากที่สุดตั้งแต่เริ่มคิดเลยนะครับว่าคุณจะขายสินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์นี้ใน Amazon เพราะว่าอะไร ต้องมองอย่างนี้ก่อนนะครับ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็น iPhone iPhone สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างบนโลกที่คุณเห็นนะครับกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกผลิตออกมาจากประเทศจีนครับ นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับให้ได้นะครับ ถูกผลิตออกมาจากประเทศจีนแล้วคุณคิดว่าคุณไปเอาสินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์นำเข้าผ่านไทยมา แล้วก็ส่งไปสต็อกที่โกดัง Amazon คุณจะเหลือกำไรอยู่หรอครับ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าจากตามสถิติที่ผมศึกษา Amazon มาตลอดนะครับ หรือทำงานอยู่ในด้านนี้มาตลอด สินค้าหมวดอิเล็กทรอนิกส์ส่วนมากที่ใน Amazon ขาย จะเป็นคนจีนหรือโรงงานจีนมาเปิดขายเองทั้งหมดเลยครับมันเป็นการยากมากที่เราจะเข้าไปแข่งขันแบบไม่ใช่เจ้าของสินค้าเอง หรือว่าไม่มีฟังก์ชันพิเศษที่ในตลาดมันมันมีอยู่แล้วอ่ะคุณจะแข่งขันยากมากๆนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีมั้ง Amazon มีการนำเสนอเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง เขาเริ่มทำแบรนด์เพราะเขาอยากเอาอ่าอยากมีตัวตนในโลกของ Amazon แล้วก็จะส่งไปขายทั่วโลกด้วย นั่นคือคนธรรมดาที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองครับ เขาขายอะไรรู้ไหมเคสนี้ดังนะ ถ้าคุณคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยได้ยินเรื่องนี้มาจากที่ไหน ผมอยากให้คุณลองเอาไป search ดูว่าผลิตภัณฑ์ของเขาจริง ๆ มันคืออะไร ผมบอกตรงนี้เลยก็ได้ครับ สินค้าของเขาก็คือปลั๊กสามตาครับ เออ ขายดีโคตรๆเลยตอนนี้ เวลา search ปลั๊กสามตาใน Amazon นะขายดีมากๆเลย แต่สินค้าของเขาไม่ใช่ปลั๊กสามตาธรรมดา เป็นรายแรกๆในโลกมั้งครับ ณ เวลานั้นนะ ที่ปลั๊กสามตาของเขามี ยู เอส บี ที่เสียบอยู่ในนั้นด้วย มือถือยุคใหม่ก็จะมีหัวแล้วก็จะมีสายแยกกันถูกต้องไหม ไม่ได้ออกมาเป็นสายแบบโนเกียที่เราใช้สมัยก่อนแล้วที่ออกมาจากตูดตรงนั้นน่ะเขาทำอย่างนั้นแหละครับ เขาขายอย่างนั้นเลย เพิ่มฟังก์ชันโดยการมี ยู เอส บี ขายดีมาก ขายดีสุดๆครับ จนทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าเขายอดขายตกไปบ้างแล้วหรือยังนะ แต่ถ้าคนที่ทำให้ยอดขายกระเตื้องได้ขนาดนี้บน Amazon เขาจะอยู่ยาวครับ เพราะตัว Amazon เองจะดันสินค้าหรือแบรนด์ของเขาไปอยู่หน้าแรกๆทำเวลาทำเวลาลูกค้า search คำคำว่าปลั๊กสามตาเข้ามาเนี่ย ก็จะเจอสินค้าแบรนด์ของเขาแรกๆ เรื่องนี้ Amazon เป็นคนนำเสนอโดยตรงนะครับ พวกคุณลองไปหาคลิปกันดูนะครับว่าจะเจอสินค้าแบบที่ผมพูดถึงไหม เป็นแบรนด์ดังมากๆ ยอดขายเกือบล้านบาทต่อวันมั่งถ้าดูจาก sales ranking แล้วนะครับ แต่ถ้าเราล่ะเป็นคนไทย แต่สนใจหมวดอิเล็กทรอนิกส์มากๆเลยผมก็ชอบครับ หมวด gadget หมวดสินค้าเกี่ยวกับกล้อง เกี่ยวกับมือถือ เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับสายชาร์จเกี่ยวกับเคสโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบเหมือนกัน แต่ให้เราลองคิดว่าถ้าเราไม่ใช่เจ้าของสินค้าหรือว่าเราไม่ได้ดิวกับโรงงาน เพื่อทำฟังก์ชันพิเศษ แล้วทำ โอ อี เอ็ม มีการเซ็นสัญญาด้วยกันว่ากูคิดฟังก์ชันนี้ได้ มึงจะไม่เอาไปขายคนอื่นนะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ผมว่าโอกาสน้อยมากๆที่จะรอดนะครับ เพราะโดยส่วนตัวแล้วนะครับ สินค้าของ Amazon เวลาที่ทุกคนขายเนี่ยครับ เราไม่ใช่เจ้าของสินค้าอยู่แล้ว ผมพูดถูกต้องไหม การที่คุณไปซื้อจากโรงงานที่จีนมา ต้องเอากลับมานำเข้าไทยก่อนในช่วงเริ่มต้น และส่งไปขาย อันนี้คือไม่ได้กำไรดอกแรกนะ ดอกที่สองนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เซ็นสัญญาลงนามอะไรกับเขาเลย สิ่งที่คุณจะเจอก็คือโรงงานนั่นแหละ จะเอาสินค้าของคุณไปขายเอง แม้ว่าในอนาคตโอเค คุณ test ผ่านแล้ว ในช่วงเริ่มต้นสั่งสินค้าเข้ามาไทย test คุณภาพผ่านแล้ว ไปส่งที่สต็อกที่ Amazon โอ้ยขายดีเทน้ำเทท่าตั้งแต่สินค้าในช่วงเริ่มต้น พอคุณสั่งต่อไปคุณเริ่มไว้ใจโรงงานไงครับ คุณจะทำยังไงต่อ คุณก็สั่งจากโรงงานจีนให้ไปส่งที่โกดัง Amazon เลยถูกต้องไหมคุณไม่จำเป็นต้องผ่านประเทศไทยอีกต่อไป นั่นแหละครับเริ่มมันจะเริ่มเป็นหายนะที่เกิดขึ้น โรงงานจีนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ Amazon มีการทำงานอย่างนี้ส่งไปที่อเมริกานี่หว่าแล้วทำไมกูเป็นโรงงานเองกูจะทำไม่ได้ล่ะ นี่นะครับคือสิ่งที่คนไทยส่วนมากจะพลาดกัน ผมไม่เถียงครับว่าจะต้องขายสินค้าที่มีความชอบความหลงไหล passion มีความแบบอยู่กับมันได้นานอ่ะผู้ชายทุกคนนะครับผมเชื่อว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบ gadget ชอบอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆผมก็ชอบเช่นเดียวกัน แต่เราอย่าคิดว่า เราเอาตรงเนี้ยไปขายได้เพราะผมบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าหมวดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นปลั๊กสามตาสาย ยู เอส บี เคสโทรศัพท์ power bank เป็นหมวดที่มีการแข่งขันสูงที่สุดบน Amazon ถ้าใครได้ฟังคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเพราะคุณจะได้ตัด choice ออกไปเลยครับว่าหมวดอิเล็กทรอนิกส์ไม่ควรขายในช่วงเริ่มต้นเลยถ้าคุณไม่ใช่เป็นเจ้าของแบรนด์เองพูดง่ายๆเหมือนชื่อคลิปก็คือมีแววเจ๊งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตรงนี้ก็อยากฝากไว้นะครับใครที่อยากจะคิดขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ขอให้ผลักๆเอาไว้ก่อนคลิปนี้จริงๆอยากจะมาพูดแค่สินค้าหมวดนี้หมวดเดียวนะแต่ไหนๆก็พูดแล้วนะครับผมก็อยากจะพูดต่ออีกนิดนึงถ้าคุณไม่ใช่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จริงๆนะครับแล้วคุณจะไปขายอะไรแทนล่ะ ก็เดี๋ยวก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปกันก่อนที่ผมเคยลงไว้นะครับว่าเราจะขายอะไรดีบน Amazon ในช่วงเริ่มต้นมีวิธีการคิดความอาจยังไงวิเคราะห์ตลาดยังไงและควรจะระวังหรือพิจารณา Marketplace หรือว่าจะพิจารณาของ Site Market ยังไงบ้างผมพูดไว้แล้วนะครับอันนี้ทุกคนก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมเองผมก็ยังย้ำคำเดิมครับสินค้าบน Amazon ไม่ได้มีหมวดเดียวที่ขายได้สินค้าบน Amazon มีหลากหลายหมวดมากนะครับ มันมีทั้งคนที่ขายดีและขายไม่ดีฉะนั้นคุณต้องกลับไปดูว่าถ้าคุณทำ Amazon มาแล้วแต่มันขายไม่ได้ แต่มันขายไม่ได้คุณก็ต้องไปดูหน้า sales page ของคุณว่าคุณทำให้ดึงดูดลูกค้ามากพอหรือยังหรือว่าคุณทำให้ลูกค้าเข้ามาสนใจใน sales page ของคุณอ่านข้อมูลจนซื้อได้มากพอหรือยังต่างหากครับ ไม่ใช่ว่าการลงสินค้าแล้วคือจบไม่ถูกนะครับเพราะมันยังมี sales funnel อะไรต่างๆมากมายหลังจากนั้นที่เราจะต้องเก็บข้อมูลและพัฒนาไปเรื่อยๆอีกไม่ใช่ว่าลงอ่ะกูถ่ายรูปมาจ้างมาแพงกูถ่ายรูปสินค้ามาโอเคจบแล้ว ไม่ใช่นะครับการลงสินค้าบน Amazon ไม่ใช่จุดสุดท้ายที่เราควรใส่ใจนะการลงสินค้าบน Amazon เสร็จนั่นคือจุดเริ่มต้นเองบอกเลยครับว่ามันยากแต่ของพวกนี้มันเรียนรู้ได้ เนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมหวังว่าจะไม่เจอคำถามว่าขายอะไรดีอีกต่อไปนะครับเพราะผมได้ตอบไปในหลายคลิปแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่ามีวิธีคิดจะขายอะไรดีหรืออะไรน่าขายสำหรับบน amazon ให้คุณย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมเองวันนี้ผมมาแค่ตัดช้อยให้คุณเฉยๆว่าถ้าคุณคิดจะขายหมวดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ย้ำอีกทีนะแต่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานหรือมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง คุณไม่ต้องคิดที่จะขายหมวดนี้บน amazon เลยครับ แข่งขันยากมากๆบอกเลยเนาะสำหรับใครที่อยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาช่วงนี้ก็เข้ามาสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ได้มีเกณฑ์อะไรมากมายครับขอแค่คุณติดตามผมมาสักพักเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายเบื้องต้นใน Amazon ในเรื่องของ Aczit อ่าในเรื่องของ Amazon นะครับผ่าน Aczit ที วี ที่คุณได้ดูกันนี้รู้แนวทางการสอนของผมชอบคำพูดแบบนี้ชอบลักษณะท่าทางการสอนแบบนี้การอธิบายอย่างนี้ให้คุณติดต่อ ไลน์ แอท aczit หรือ แอท Aczit ด้านล่างผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับทุกคนสามารถเข้ามาสอบถามก่อนได้ว่ามีค่าบริการยังไงมีเงื่อนไขอะไรยังไงและเราต้องเป็นที่ปรึกษากันกี่เดือนถึงจะเริ่มต้นขายได้และจะต้องเป็นการบ้านทำอะไรยังไงสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาไม่เหมือนกันฉะนั้นบริการที่ปรึกษาในสัญญารอบที่หกนี้มันจะตอบสนองสินค้าของทุกๆคนอย่างแน่นอนครับเพราะนี่สัญญารอบที่หกแล้วครับคนเรียนกับผมมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนแล้วนะครับที่ผ่านที่หมดสัญญาไปนะครับฉะนั้นผมก็จะเห็นสินค้ามากมายทั้งขายดีและขายไม่ดีเป็นประสบการณ์มาบอกคุณว่าสินค้าที่คุณเลือกมานั้นมันมีโอกาสมากแค่ไหนที่จะไปต่อในตลาดแห่งนี้ ได้มากหรือน้อย ฉะนั้นถ้าใครคิดว่าการขายสินค้าบน Amazon เป็นระบบ automate มันมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรายั่งยืนได้ในอนาคตก็ลองติดต่อมาครับเหมือนที่ผมทำงานบน Amazon มาสิบปีนี่แหละครับมันตอบสนองยังไงพวกคุณก็คงเห็นกันแล้วเนาะลูกศิษย์ผมขายอะไรได้เท่าไหร่ลูกศิษย์คนไหนที่พร้อมเปิดสินค้าผมก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างกันแล้วนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าความตั้งใจของทุกคนถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทางและถูกเวลาและอยู่กับคนที่ปรึกษาที่มันใช่อะครับผมเชื่อว่าเราจะไปต่อกันได้ง่ายขึ้นฝาก ไลน์ แอดตรงนี้ทิ้งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะครับก็ติดต่อมาได้เลย หวังว่าคลิปนี้คลิปที่คุณดูนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองนะครับและถ้าเห็นว่ามีประโยชน์คิดถึงเพื่อนคนที่เผชิญปัญหาอย่างนี้อยู่แชร์ไปให้เขาดูนะครับเขาจะได้ประโยชน์ด้วยคุณก็จะได้บุญด้วย อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจ ในการถ่ายคลิปแบบนี้ ผมบอกได้เลยครับ หลังจากนี้ไปอาทิตย์หนึ่งคุณจะได้ดูคลิปประมาณ หนึ่งถึงสอง คลิปแน่นอน ผมสัญญาจากใจเลยครับ เพราะผมลงทุนอุปกรณ์มาแล้ว ฉะนั้นทุกคนก็จะได้ดูความตั้งใจของผมอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากละ สวัสดีนะครับ